มื้อเช้านะครับก็ที่โรงแรมก็เป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ ก็ไปตักเอาด้านหลังคนตักเยอะเลย นะ เราไปดูว่ามีอะไรมั่ง มีสมาชิก เป็นไงครับอร่อยไหมครับวันนี้
อร่อยอยู่อร่อยเยี่ยมอยู่ละ
อร่อยนะครับ
อาหารเช้าอาหารเช้ามาหาด้วยกันครับด้วยกัน
โอเคครับได้กัน นี่ก็ได้มาแค่นี้เดี๋ยวค่อยไปตักเพิ่ม
เดี๋ยวเพิ่ม
นี่ครับ เป็นไงครับอาหารเช้า
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรจะกินเลย
ไม่มีอะไรจะกิน
ชีวิตก็ยังดีที่มีก๋วยเตี๋ยว
เออเป็นไงเมื่อคืนหลับสบายไหมครับ
สนิท
สนิท
ไม่ไม่มีเขาบอกว่าอะไรนะ ถ้าเกิดว่าขึ้นมาด้านบนแล้วจะนอนไม่หลับใช่ปะไม่มี อะไรนะหัวถึงหมอน
หัวถึงหมอน
ไม่มีใครคุยกัน
โอ เคครับ
หลับไหมเมื่อคืนนี้หลับปะ
หลับหลับหลับตื่นตื่นมั่ง
อ่า
ไม่สนิทเหมือนทุกเคย
ตื่นมาทำไมอ่ะ
ขึ้นมาทำไม
ตื่นไปฉี่
อ๋อ
<laughs> สูตรเดิม
คุณต้นเมื่อวานนี้ได้ไปไหมได้ออกไปไหม
เมื่อคืนนี้บอกไม่รู้จะไปตรงไหน
เอ้า
เพราะมันดึกด้วยไม่รู้
อืม
ผ่านแล้วคุณต้น
ไปหาไปหาน้ำฝนเหรอ
คุณต้นผ่านแล้ว
เต้าหู้นะครับ
อืม
ได้ยินว่าอร่อยนัก
เอาไหม
เอาเอาแก้วหนึ่ง
เต็มแก้วนะ
ก็เต็มแก้วเลยครับ น้ำตาลไม่ต้อง ลองไปทดสอบกัน อ่านี่วันเช้าวันที่เจ็ดนะครับเวลาประมาณแปดโมงสิบเจ็ดนาทีนะฮะอันนี้คือโรงแรมที่เราพักเมื่อคืนนี้นะครับ เรามาถึงโรงแรมนี้เมื่อคืนตอนประมาณสามทุ่มกว่า นะก็มืดนะ ก็มาถ่ายตอนเช้าดีกว่าหน้าโรงแรมนะ จะเห็นวิวที่ชัดเจนกว่านะครับ ก็ใช้ได้นะฮะแต่อย่างเดียวห้องน้ำเป็นห้องกระจกเลย โอ้เวลาจะห้องน้ำทีก็ต้องปรึกษากับ partner นะ <laughs> กำลังถ่ายวิดีโอ
ถ่ายอยู่แล้วโอเค ตอนนี้กำลังจะออกแล้วนะออกจากโรงแรมแล้ว
โรงแรมห้องกระจก
ห้องกระจกห้องน้ำไม่น่าทำ
อย่าทำเด้อ เอา ถ่ายแบบปุ๊กปิ๊ก มามามา เอาถ่ายเยอะ โอเคถึงแล้วนะครับวัดเจ้าแม่กวนอิมนะที่เมืองต้าลี่นะครับ กวนอิมถังนะฮะไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูกันโอเคครับ โอ้เดี๋ยวเราจะเดินผ่านประตูนี้เข้าไปกัน ยอด อากาศวันนี้เย็น กี่โมงละเก้าโมงตรงนะครับ
ไม่ไม่ไอ้
ยอดเลย
เห็น ครบครบเจ็ดวันแล้วเหรอ เห็นน้องมันลง
โอ้
story
โอ้
เอานารินไปโรงเรียน
เอา เลยครับ
ขี่หลังแม่แม่แม่ใส่ชุดปกติเออแม่ใส่ชุดกากีนารินขี่หลังแม่
นี่แหละครับ
แบบอู happy เอาไปละเลงสี
สุดยอด เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน อันนี้ก็ สาธุ เข้าไปดูกัน
จะได้แข็งแรงเหมือนอาม่า มาถ่ายรูปอาม่าหน่อยอาม่าจะแบกนี้
โอ้
จะแข็งแรงเหมือนอาม่าแบกหินเลยนะ
เข้าไปดูกันนะ โอ้อากาศเย็นคัดจมูก
เชิญค่ะเชิญค่ะ
มีดีที่อากาศและวัด สุดยอด
哦，就是爸爸爸，哦，哦，就是爸爸嘛，啊，那个做，哦哦，啊，没有好个不我，嗯嗯，没有好个我已经说过，我才说过。
ต่อนะครับเดินต่อ ว้าว โอ้โห
ใช่องค์นี้
เดี๋ยวดูดิ นะครับ
ปากปากแดง
ที่จีนเขา นับถือ พระโพธิสัตว์เยอะนะฮะ เมืองจีนเป็นพุทธแบบมหายานนะ รู้สึกจะเน้นนับถือพระโพธิสัตว์ซะส่วนใหญ่ แล้วก็ท่านเซียนต่างๆ ทรงว่าน่าจะเป็นพระพุทธเจ้าแหละครับตรงกลาง มีพระอัครสาวกซ้ายขวา นี่ก็ เที่ยวเมืองโบราณนะครับ <laughs> มีคนหันมามอง <laughs> ยูทูบเบอร์ ช่วงนี้ไม่มีอะไรทำก็ถ่าย YouTube อย่างเดียว นี่ เฮ้ยมีน้ำผ่ากลางไฮโซ
นั่นไง เงินเราจะพอ
มีน้ำน้ำใสไหลเย็น
ได้วิดีโอ
นี่ ถ่ายถ่ายกับสมาชิก เป็นไงบ้างวันนี้
วันนี้ก็ดีนะได้ไปเที่ยวเยอะขึ้นดีกว่าเมื่อวานที่นั่งรถทั้งวันอ่ะ
โอ้สุดยอดเลย
อืม รู้สึกว่าวันนี้มันดีกว่าอากาศก็ดียกเว้นกลิ่นบุหรี่
เออจริง
อืม
คนจีนสูบบุหรี่จัดมาก
ใช่สูบจัดมากในห้องน้ำก็ยังมาแบบไปสูบอะไรอย่างเงี้ย
นะ โอ้โหอากาศก็เย็นบรรยากาศก็ดี ผลหมากรากไม้
โอ้ยทำเป็นหน้าจูจูเบดูดิ
โอ้ เขาน่าจะล้างน้ำตรงนี้หรือเปล่า คงไม่หรอก
这家你应该找行不行？
โอ้โหโว้
โอ้ยร้านขายก๋วยเตี๋ยวน่ากินมาก
ไปเลย
เฮ้ยเราไปกินชานมไข่มุกกันไหมทุกคนไม่ต้อง
ยอด
ไปค่ะแต่ว่าไปฉี่ก่อน
กินร้านกาแฟ เอาห้องน้ำอยู่ไหน
ไม่ไม่ไม่ใช้บริการที่วัดเหรอ
ไม่
<laughs> ระวังมอไซค์นะชนทีบินนะครับ
นี่ฉันนึกว่าเธอจอดนะคะ
ไปเลย
เธอกำลังท้าทาย
ไป ทอง อะไรสาขาไม่รู้ว่าอยู่เชียงใหม่หรือยังคะ
ยังเลย
feel ประมาณนี้เลยนะแต่ว่า เป็นเป็นโบราณกว่าเป็นโบราณสมัยบ้านเรา เป็นโบราณแนวบ้านเรา
อ๋อ ยอดโอ้ย มาเที่ยวนะครับหลังจากเที่ยววัดมาก็มาเที่ยวเมืองโบราณ ชอบมากเลย ยอด
โบราณโบราณที่ไม่ค่อยโบราณเท่าไหร่
เอ้ยได้ถ่ายวิดีโอเต็มๆหน่อยเถอะเว้ย เมื่อวานนี้เดินทางตลอดเลยวันนี้ได้เดินเที่ยว จริงๆจังๆสักที
ก็กิน
นะครับไปดูสมาชิกสินะเบื้องหลังแผ่นหลัง ว้าว วันนี้ โอ้โห สุดสวิงลิงโกอีโชบัมนะครับ <laughs> เราเป็น สายถ่ายวิดีโอนะฮะ โอ้ เดินเที่ยวต่อไปนะครับ เฮ้ยแบบนี้หน่อยเธอโคตรชอบ อากาศก็เย็น บรรยากาศก็ดี เฮ้ยทำสวยไหม จากที่เดินผ่านมานะครับเมืองโบราณ ถูกใจมากนะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นภูเขาอะมองเห็นหรือเปล่า ข้างบนน่าจะเป็นหิมะก็น่าจะมองเห็นยากหรอมั้ง ไม่เป็นไรครับ ก็ถ้าได้มาเห็นกับตาก็คงจะชอบนะฮะ สำหรับผมก็สไตล์นี้อยู่แล้ว โอ้โห คนอย่างเยอะนะครับ เดินตามไป ขวานี่ก็น่าจะเป็นร้านเงิน เลยครับเป็นเลย เดินฮะ ถึงกับถนนคนเดิน คนโคตรหลาย ยอดเลย กินบุหรี่แรงมาก โอ้คนจีนนี่สูบบุหรี่จัดใช่ไหม เอาเลย เดินตามท่านผู้นำไป เดินมาตั้งไกลนะครับเพื่อมาถ่ายประตูเมืองนะครับแต่ประตูเมืองก็สวยโบราณดีนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะฮะ รีบเดินรีบไปกินกาแฟรีบมาถ่ายรูป โอ้ยยอด ว้าว แน่ ร้านกาแฟของหวังอี้ป๋อนะครับ ที่เมืองโบราณ นี่เลยพรีเซนเตอร์ กาแฟอ่านว่าอะไรวะ โอ้โอเคโอเค ยี่ห้ออะไรเนี่ยคอต คอตตี้หรือเปล่าเนี่ยคอตตี้ coffee โอเคครับ โอ้มื้อเที่ยงวันนี้นะครับ มาแล้ว เขาข้าวมาแล้ว
เอาหมุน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 
เฮ้ยมีเต้าหู้ทอดด้วย
เชี่ย
ยอดเลย จัดกันไปเลยครับจัดกันไปเลยมีอะไรบ้างนี่
เจี๊ยเจี๊ย
อ่าเจี๊ยเจี๊ยนะ
ถ้วยนี้นะคะจะเป็นเกนถั่วเหลืองกินกับอันนี้นะคะอ่ากินเป็นแบบว่าปกตินะคะ
อืม
สวยแล้วสดไปแล้ว
ครับ
โอเคค่อยๆกินนะคะ
ร้านอาหารตอนเที่ยงของเรานะครับ หลังจากกินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาถ่ายบรรยากาศ บริเวณร้าน รสชาติอาหารวันนี้เป็นไงบ้างนามิ
ก็ค่อนข้างที่จะอร่อยนะคะ เพราะว่าถูกปากคนไทยอยู่ค่ะ
อ่า
ก็เป็นอาหารที่ถูกปากคนไทยนะคะ
โอเค ชอบไหม
ชอบอยู่ค่ะ
กินเยอะกินได้เยอะหรือเปล่าเจริญอาหารไหม
เจริญอาหารอยู่ค่ะ
โ <laughs> อเคโอเค นี่เรากำลังจะเดินไปที่เมืองโบราณลี่เจียงนะครับ แค่ทางเข้าก็อลังการแล้ว เฮ้ย
ไปยาว
ไป
เมืองโบราณลี่เจียง
เลย โอ้โห
หงส์หงส์หรือเป็ด
ดูสิ โอ้โหสุดยอด เดิน โอ้ สวยดี ตื่นตาตื่นใจ กำลังเดินตามไกด์ไปนะครับไปที่เมืองโบราณลี่เจียงนะฮะ ชอบมาก ไม่เคยมามาครั้งแรกก็ติดใจ ว้าวดูสิ
เห็นเห็นก็มันหยดเห็นมันก็หยด
โอ้โห ของมังกรหยกด้านหลัง
ตำนานในหนัง
โอ้โหลมเย็นมากตรงนี้ ชอบมาก จุดถ่ายรูป signature นะครับเพราะว่าวิวด้านหลังก็จะเห็น ภูเขามังกรนะฮะ รู้ว่าในวิดีโอนี้จะเห็นหรือเปล่านะครับเป็นภูเขาที่ยอดข้างบนเป็นหิมะนะฮะ
นึกว่าไปจีน
อืมสุดยอด
อ่ะเธอฉันไปยุโรปใช่ไหม
โอ้โห บรรยากาศ เราต้องตามไกด์ทัวร์ไปนะครับ โอ้ ก็เดินต่อไป โอ้โห น้ำใส
ใหญ่กว่าปลาใหญ่กว่า ปลาอย่างนี้
โอ้
ดูกู้อยู่ดี
บินไปคนละเมืองด้วยนะ ตอนแรกมาจากโอซาก้าใช่ไหมแล้วก็ไปลงมา
งั้นแล้วเราก็เดินตามไกด์ต่อไป
เขาบอกว่าประมาณเก้าร้อยเมตร
ไม่ไกลหรอกครับ
ก็คือหนึ่งรอบหนองสิม ไม่ไม่ถึงหนึ่งรอบ
นอกจากสิมพันสาม
ก็ประมาณเก้าร้อยกว่ากว่านิดนึงไปถึงที่ปัก
พันสาม
เมืองยังไม่ได้เข้า จะทานได้ไหม
พันสามร้อยเมตร เดินอยู่ทั้งปีทั้งชาติ แล้วก็จะเดินต่อไป
เดินตั้งแต่ถูกย้ายมาก็อยู่ที่หนองซิมมาตลอด ไม่มีไม่มี เออ ไม่มีโอกาสได้เลือก
Forever
forever
นะ นี่ก็เป็นสมาชิกนะครับ เดินนำ ไปบ้าง โอ้ เอ้าหลบไปตรงนั้นได้ยังไงนี่ ได้ <laughs> ส่งกล้องไปให้ดูสิ
เฮ้ย
ภาพภาพมันกว้างภาพมันกว้างอยู่
อะไรอะไรกัน อุ้ย เฮ้ยที่นี่เขามีถุง พี่ดาวเดี๋ยวนี้กินชานมไข่มุกไหม
นี่ไงหนูเห็นถูกแล้ว
คัตตี้ชานมไข่มุกไหมคะ พี่ดาวแบบพี่ดาวไม่ตอบ
เดินประมาณเก้าร้อยกว่าเมตรนะครับ เกือบเก้าร้อยกว่ากิโลแล้ว <laughs> เก้าร้อยกว่าเมตร โอ้ นี่เรากำลังเดินชม ถนน <laughs> จะเรียกว่าถนนคนเดินหรือเปล่าเนี่ย สวยนะครับ ด้านขวามือก็จัดดอกไม้นะ ซ้ายมือก็ดอกไม้นะครับ มีข้าวมีร้านขายของซ้ายมือขวามือ โอเคนะครับชอบมากเลย แต่แดด แรงไปนิดอากาศเย็นแต่แดดแรง โอ้ โอ้ เดินชมบรรยากาศถนนคนเดินไปนะครับ ด้านซ้ายก็ร้านค้าด้านขวาก็ร้านค้ามีทั้งของกินมีทั้งเสื้อผ้า นะเมื่อกี้จะไปซื้อไอติม แต่หมด ตรงนี้แดด แรงมาก แสบหน้าสุดๆ โอ้โหนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็เป็นชาวจีนนะครับ จีนเที่ยวจีน เออมุมนี้ก็สวยนะนี่ บรรยากาศแบบโบราณโบราณ
ออกกล้องนะออกกล้องนะ อินฟูท่านหนึ่ง
อินฟลูท่านหนึ่ง โอ้ เป็นไงถูกใจอะไรไหม ไม่เลย
พี่หยงชิมไหมหม่าล่าหมูผลไม้
ก็ดีเหมือนกันนะครับหมาล่าหมูผลไม้ ไม้หนึ่งก็ดี ว้าว เรามาลองร้านขายหมาล่ากันนะครับ รอ พี่ฝน ซื้อหมาล่าชงเชงชงเชงภาษาจีนกับคนจีนอยู่นะฮะ อีกอย่างหนึ่งข้าพเจ้าไม่ได้เอาตังมา เดี๋ยวเรามาดู ของกินกัน หลายอย่างเลย ราคาก็จะประมาณนี้นะครับ
อ่าเหลียง
อ่านไม่ออก นี่นะครับได้มาแล้วนะนี่เป็นเนื้อเป็ดนะครับ ถามเขามาแล้ว เราจะมาทดสอบกันกำกับแล้วนะว่าจะไม่เผ็ดมาก นะนี่เรามากินที่ต้นตำรับเลยนะครับเมืองจีนหม่าล่า
เผ็ดไหม
อ่าลองชิมแล้วนะครับ รสชาติอร่อยมากนะครับ อันนี้บอกว่าเผ็ดไม่มากแต่ก็ก็ยังรู้สึกว่าเผ็ดร้อนอยู่ดีนะครับ แต่ใช้ได้ใช้ได้ โอ้โหมุมนี้โคตรได้
มันต้องไปร้านที่มันอันนั้น แต่ว่าถามว่าดีไหมอะถ้าเป็นเด็กแท้อะ
มาตรงนี้ก็เป็นจุดที่สวยงามเหมือนกันนะครับ ว้าว โอ้เสียงพอแท้ นะ เรากำลังเดินกลับนะครับ วิวด้านหลังนี้โคตรสวยเลยมีภูเขา ไกลๆไม่รู้ว่าในวิดีโอนี้เห็นหรือเปล่า เฮ้ยสมาชิกทำอะไรเนี่ย เรามาดูสมาชิกซื้อของอ๋อแม่เหล็กติดตู้เย็น
มีภาษา
อย่างของสวยๆ
丽江
อืม นะครับ ที่พักสำหรับคืนนี้นะครับเรามาดูภายในห้องกัน อืมมาดูสิ อันนี้อะไรนี่ ออกซิเจนนะครับ พรุ่งนี้เราจะขึ้นเขา นะขึ้นภูเขาสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ สี่พัน กว่าเมตรมั้งนะจำถ้าจำตัวเลขไม่ผิด นะ ลองดูแล้วกัน เผื่อได้ใช้นะครับ <laughs> เออ โอ้ยนอนคนเดียว อ่า มีเตียงสองเตียงนะแต่นอนคนเดียวนะครับ โอเคใช้ได้นะครับ เราไปดูในห้องน้ำซิ เป็นไงมั่ง แต่ใช้บริการไปเรียบร้อยแล้วล่ะเผื่อให้ดูเฉยๆอุ้ยอันนี้ก็ โอเคนะครับใช้ได้ครับ ถูกใจมากวันนี้ห้องห้องนอนนี้นะฮะ โอเคครับ